สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตาลุวันพาเพื่อนมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาเอาบุญเด้มื้อนี้บุญข้าวสาก มื้อนี้มื้อนี้มื้อเป็นมื้อใดก่อพญาตาย
มือข่อยกินข้าวสากโอ้แม่มือยายข้าวสาก
มื้อใหญ่ข้าวสากเป็นมื้อวัน วันอหย่างเพิ่นสิบค่ำเตี่ย
โอ้ย เพ่งสิบหาคำเดือนสิบ
โอ้ผิดสิบ <laughs> สิบว่า คอยว่าสิว่าวันอันอันสิบอันเดือนสิบ
เมียจานเนาะ
วันเพ็ญก็เดือนสิบ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อ
เพ่งสิบหาคำเดือนสิบเป็นบุญข้าวสาก
ใหญ่ แม่นเป็นบุญข้าวสากสิพาพี่น้องเฮามาเอาบุญมื้อนี้แต่ว่าตอนนี้สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอันเคียงอะไรก่อน เคียงอะไร เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งเฮ็ดจั่งใดก็บ่คัก อันนี้ปลาร้า เนาะ พุ่นมีฮอดยำบักฮุงพุ่นเบ้ยคือโพดแต่ สาวหล่าแม่ยำบักฮุงเฮ็ดหยังแม่ใหญ่ <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังแม่ใหญ่ เอาใส่เบิดว่าซั่นพี่น้อง อีพ่ออีแม่เฮาบอกไว้ว่าเอาใส่เบิดซุอย่าง ที่มันมีอยู่ในครัวเรือนเฮาพริกเกลือเกลือปลาร้า
เมียไปหา
ผักหญ้าข่ามีแต่ว่าตอนนี้เฮาเสริมทับด้วย อัน
กินมากิน
ผลไม้ผลไม้อยู่
หันมันบ่
ตลาดไปซื้อมา
มากิน
เฮาอยากให้อีพ่ออีแม่เฮากินอีหยังอยากอีหยัง
จังก็อยู่ลูกขึ้นมาเนี่ย
เฮาหามา
มันใจหยังล่ะบ่กินคือบ่กิน แม่นแล้วกินกับยังกับ
ทุกอย่างซุแนวเบิ่งก็บ่ออกว่าเป็นอีหยังเทิงท่อนเทิงกันไว้
บ่ มันก็ยังแต่พริกเนาะ
แม่นเบิด ที่ที่แน่ๆอย่าลืมข้าวเด้อว่าซั่นอีแม่ใหญ่เฮาว่ามีเกลือกับข้าวเกลือกับข้าว
ทั้งเจ้าก็ทอดแต่พัดข่อยก็ใส่กันก็ว่ามันสีงามสีใจ
ปาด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  มื้อนี้อีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นอยู่
ใจ
ตามตำรับตำราเขาเจ้าว่าเมืองเพิ่นเปิดเมืองผีว่าซั่นเพิ่นปีมาปล่อยมาปีละครั้ง ปล่อยมาปีละครั้ง เพิ่นสิมาเอาว่าซั่นมีหยังก็หาไว้ให้เพิ่น แต่ว่าทั้งพี่นั่นเพิ่นยายแล้วเพียงวกมาทั้งพี่เพิ่นยายแล้วพี่น้องเพียยายแล้ว
ทั้งอย่างคนกิน
คุ้มนี้ได้กินแล้วผีผีเมืองคนได้กินแล้ว
ไม่กินลาบเบียดผีไปนะ
อื้อพูดน่ะ
อืม
กันน่ะ
มันครับ
อีพ่ออีแม่เฮาได้กินหยังลูกเต้าก็ได้กินคือกัน
อันนี้หนึ่งเฮด อันนี้หนึ่งเฮด
เนี่ย
บกไปหลายแล้วเว้ย
อันนี้อ้อมหยัง
อีพ่ออีแม่เฮา
แล้วก็ไม่กินอยู่นี่ลูกเนี่ยก็ยืดไปไกลแท้
ก็ได้กินคือกันกับเฮาได้กินนี่ล่ะ
มันไปข้างในคนนี้
เพิ่นเฮาอยากเนาะกิน
คนนี้
แน่ เป็นหยัง
ปั๊มมันนี่ปั๊ม ปั๊มนี่เนาะ
คน
ผสมลูกข่อยให้
ซอยสุกเล็กก็มี อาหารการกินในวันนี้
สมพอง
พ่อมันยังไงก็พ่อเนี่ยยืนตรงนี้
มื้อนี้ตุแล
มันไง
ตุแลจะไปยายข้าวสากบ่
แต่ไปเบื้องตามันวะไม่มันขึ้น
บ่จังไดโอ้ยอย่ามันเนาะ
แบบอยากรู้เลย
พ่อบ่ได้กินเด้
อืมนี่ถึงนะเข้ามา
คันเจ้าบ่ไปคันเจ้าบ่ไปพ่อเจ้าบ่ได้กิน
เดี๋ยวเนาะมันก็เดี๋ยวเบิ่งว่าเฮาสิตาจำมันได้
ผู้ใดอยากให้พ่อให้แม่ได้กินก็ไปตัว
เห็นไหม
แล้วพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง
เขาแม่น แต่เขาเย็น ผมมีแต่เขากล้วย
จ้าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเอ้า
ไทยกันมันของเขาหนึ่งไหม
ตอนนี้เฮาเฮ็ดไว้ซ้ำนี้เฮาไปเบิ่งบรรยากาศต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนท้ายเมื่อกี้จะให้กูนี่อยู่
ที่ไปที่ป่า
โอ้ป้าโถ
เอาได้เวลาห่อละบาดนี้พี่น้อง
ยืนกับพ่อหอดเด้
อุ๊ปะ
โอ้ยมาเบิ่งเลยบ่
เย่ แจ้งตัวเต้านะ
เอามาเบิ่งที่ขอไปพี่
อายังกันอายังกันอายังกัน
เอาว่าเถอะ
ทั้งลูกกุ้งกุ้งกังจังดูแหม่จักจะเอาหยังแน่
อย่าหยาดข่อยเด้ออย่าหยาดข่อยเด้อผู้ใดก็ได้เด้อเอาหมดไปว่า
เริ่มญาติกันเริ่มญาติกันไปแต่ห่อไปละเอ้ามาแม่แม่มาญาติน้ำหมู่แม่
แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
แต่ละอันนั้นก็ไม่ถูกใจ
ยังแม่
ตอนปัดหัวประเดก
บ่ใหญ่เด้อนี่แม่น้อยๆนี่นี่แม่
บ่ไง เออมันบ่ไงน่ะ
นี่แม่
บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ว่าบ่ค่อย
อืม โอ
เอาอัน้นั้นใส่หลายเขาใส่
เอาอันน้อย
ครบไป
อันนั้นนิดละหน่อยไป
ๆอันน้อยๆ
โอ้บกบก
บ่บ่
คันว่า คันใส่อันใหญ่มันสิจุ่มบ่เบิด
เจ๊จังได๋บัดนี้ปั๊บ
ครับ
ขา ขาดเหลือสิ่งใดก็มาบอกลูกบอกเต้า
อืม
มาบอกเลขความเด้บ่มาบอกซื่อๆว่าบ่ได้กินเด้บ่มีเงินซื้อให้กินเด้
แต่ว่าใส่เบิดว่าใส่เบิด
นี่เด้อนี่เด้อ
จ้า
ใส่ความสาย
ฮะ อันอันอันโอ้อันนี้
นี่ครับ หาทางบ้านเพิ่นก็ไปแต่เช้า แต่ว่าทางบ้านประเพณีทางนี้เพิ่นสิไปช่วงประมาณห้าโมงห้าโมงเช้า
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
ห้าโมงถึงเที่ยงเพิ่นว่าประตูสวรรค์เปิดว่าซั่น
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดจังได๋ก็บ่คัก
ให้ ครับบรรพบุรุษหรือว่าผู้ล่วงลับไปมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ปีละเทื่อเทื่อละปี
ใช่ล่ะ
หนึ่งปีเมืองมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเมือง
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไว้ กูปวดเอว
สวรรค์ชั้นฟ้าเพิ่นว่า เนี่ยครับผมก็บ่เคยตายหรอกล่ะว่า
เออซ้อมตายนี่แม่ล่ะเนาะเออ
ต้มตายเนี่ย
มาสิซ้อมให้เบิ่งนะ เดี๋ยวว่าพ่อใหญ่ใต้กับผู้มาบอกอยู่
เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่า
เอาอยากกระเจียงมันบ่พอหัดเอา
ได้ยินเพิ่นว่า การคัดใบตองเพิ่นก็ว่าบ่ให้คัดให้ให้ให้คัดลายยาวบ่ให้คัดลายขวางว่าซั่น
แม่น
มันจังบ่เข็ดบ่ขวาง
อันนี้พอดีกับเมดอันนี้แม่นบ่
นะครับ อ๋อเป็นหมากผู้ปูนยาเข่านะครับพี่น้อง
แม่น แม่นแม่น มัดไว้แล้วมัดไว้แล้ว
ของอยู่ของกินเฮา
นี่
นี่แล้วนี่
ตาไม่
เดือน
ก็มักผู้นี่
ตาไม่ตาเนี่ยล่ะ
หมากผู้ปูนยาบ่มีใส่เบิ่งเป็นแนว
เออ
ยา
ใดใส่เอาใส่แบบใด
ตาก็งามเด้
เอาก็
แจกให้ดูจักบาทนะ
ก็คัดใส่กันนี่
หนึ่ง
โอ้
ล่ะ
หนึ่งแล้วเด้อได้หนึ่งแล้วเด้อ
ใช่ละกระตา
นะครับ
โอ้
ครอบครัวทั้ง พี่เป็นครอบครัวใหญ่แน่นะครับพี่น้องก็ได้ได้เฮ็ดอลังการงาน
คัดใส่กันจังซี่
ไงไงอีหลีพร้อมเด้
สร้างทุกปี เฮ็ดใหญ่อีหลี
ไง
ใหญ่
ไงอีหลี
เฮ็ดน้อยบ่ได้ต้องเฮ็ดใหญ่
ว่าจะบอกว่าเอาโจมถาดนี่ไปบ้างไว้ลูกเต้านั่งจับทึบรูปรถจังบ่ได้แต่ง
ฮะ โอ้ โอ้ยเนาะ
หนึ่งแล้วนี่
ยิบยิบใส่อืมนะครับ
ได้หนึ่งคือกัน
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดมาไว้อัน
เจ็ดสิบชุดเด้เจ็ด
เจ็ดสิบอันพุ่นน่ะอัน
นี่
เจ็ดสิบชุด
นี่ก็ได้
เอาลูกเอาเต้าเจ้าออก
ว่าซั่น
ดักแด้ใส่
ไปบัดนี้
เออ
เด้อคุณ
โอ้
ใส่ใส่
เอาใส่
เออ
ใส่ดักเนี่ย
เด้เด้ เด้
กินแล้วก็พากันไปตัวกินแล้วก็พากันไป
ขอใส่
ไปเหนียวพาเอาไปนอกลูกไปเร็ว
เอาใส่ค่ะแม่ได้เออ
กำลังห่อนะครับพี่น้องมากมายหลายอย่าง
เออเอา
อย่าญาติกันจอดมึงได้เย้า
ของอยู่ของกิน
กู
ดักแด้
สิไปหาช้อนมาตักที่ไรบุ
เนื้อเสือกเอิกลายบักขามเปียก
นี่เด้นี่เด้ที่เก่าไม่ไปกล้า
เอา
ผลหมากรากไม้
มาใส่ใส่บ่ใส่ก็ได้
ปลานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ
จะอ่านเสร็จ เนี่ยต้องไปกิน
อาหารการอยู่การกิน
สิบอัน
ฮะ
เจ็ดชุดแม่
ของ
สิบอันสิบ
บ้านเฮานะครับพี่น้องมีพริกเกลือเกลือปลาร้าครับ
เซ่แค่สิบอันแต่ว่าเจ็ด
เจ็ดใช่ละ
พี่น้อง ที่ขาดบ่ได้นะครับ
โอ้เจ็ดชุดชุดละสิบ
สิบอันเจ็ดคนน่ะนะ
เป็นเจ็ดสิบ
เป็นเจ็ดสิบ
โอ้ นะครับพี่น้อง
ลูกเจ็ดลูกเจ็ดคนเนาะ
ว้าย พอใหญ่ตายก็เลยบอกยามนั้นบ่พากันติดหัวแก๊สพร้อมเด้ลังเที่ยกินหัว
อืม บ่นะ บ่หัวน่ะเขาบ่ได้บายผู้ใดเฮ็ดผู้สุดท้าย
อืมบ่เป็นหยัง
คือกัน
เออ
เออเออมัน
กลัวบ่แม่นกลัว
เออ
มันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมาจี้ซุมเฮาไปจี้บ่ถูก
บ่ปิดอันนั้นแน่
เออแม่นแม่น
ซุมเฮาจี้บ่ถูกเพิ่นเลยมาจี้
อย่าเว้านะคนสิลงแม่
โอ้เป็น
เออ โอ้ย
ใช้สมาธิขนาดเลยพี่น้องเพราะว่ามันมันอลังการซะเหลือเกิน
ตั้งใจขึ้นยัง
เอาใส่ใบตองแล้วก็ใส่กระตา
บักขามเขาบ่ได้เนาะบักขามเนาะบ่มีเนาะ
นี่
บักขามสุกสิ
ขามเปียก
เออ
อ๋อ
นี่มันขามเปียก
บักขามสุก
ใส่บักขาม
นี่พี่น้อง
บ่
ดิบเออใส่
ใส่กระ
ขามสุกให้
บักขามดิบ
ตาไป
เลย
โอ้ยถึงหม่องนี้บ่เนาะหามเลย
ครับ ประเพณีทางอีสานบ้านเฮาหรือว่าประเพณีทาง
เออมาเนี่ย
อันนี้บ่ถึงอันนี้บ่ถึงอันนี้บ่ถึง
ศาสตร์บุญเดือนสิบนะครับพี่น้อง
อันนี้ขอมานี่แน่แม่ขอบ่ถึง
พี่น้องเฮา
เอาลืมใส่ตัว
นะครับ เอา
บ่ลูก
นั้นละ
บุญกันนะครับ
บ่ใส่กินบ่ได้กินเด้อข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลแปลช้อนมาให้ตักเด้อสายเด้อ
เกียบโอ้ย
บักฮวงโอ้ยหอบักฮวงเนี่ยบักเมา หอบักฮวง
โอ้ตายตัวจะตก
เกลือ
โอ้หมาอันนี้ท่านใจ
โอ้เกลือก็อยู่ทั้งพุ่นเนาะข้าวตอกแตก
เออ เอาเบิ่งทุกไข่วะ
ไก่ไก่สิหัวซักหายแล้ว
พี่น้องมาจากทางวัดนะครับพี่น้องทางนี้กำลังห่อนะครับเพิ่นก็สิกลับไปห่อคือกันแล้วก็สิได้เอาไปวัดนะครับพี่น้อง
เขาเจ้าเฮ็ดไว้ตรงนี้
อ้อมไปทางนั้นก่อนเด้อ
โอ้
มาถึงทางนั้นไปทางนั้นก่อน
อืม
บ่อยตัว
ห่อซอยกันห่อซอยกัน
บึ๊บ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 
ใกล้ถึงเวลาแล้วตอนนี้กำลังสามโมงสามโมงเช้า
ผู้ใดเยอะคนนั้น
สี่โมงห้าโมงพอดีได้ไปวัดนะครับพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดไว้แต่มื้อคืนพุ่นล่ะ นะครับแต่ว่าตั้งนี้นะมันหลายนะครับพี่น้องญาติพี่น้องเฮามาร่วมนำกันมีแต่เอื้อยแต่น้องนะครับเอา
เอ้ย
ผู้ใหญ่หมู่แม่เตี้ยแม่เหย้าแม่เฒ่าแม่น้อยแม่สายแม่ซับไปวัดพ่อใหญ่
ดีเนาะ
เราแวะมาแล้วว่าหั่นต่างงอกแวะมา
เออเพราะว่า
ได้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 
แล้วนะครับพี่น้อง
ได้เบิด
ลูกหลานเหลนโหลนนะครับพี่น้อง
เอา
ครอบครัวใหญ่ก็ได้ได้เฮ็ดหลายแน่นะครับพี่น้อง
นี่ค่ะแน่
เออ
ครอบครัวใหญ่
แน่แน่อีแท้อีว่าพ่อ
นะครับพี่น้อง
เบิดอันนั้น
เล็กๆเราไม่ทำเราทำแต่
เอาละ
คันเบิดพระอายเข้าไป
ใหญ่ๆ
สอง
ปิ้งหมูเด้อนี่ปิ้งหมู
ใส่แล้วใส่แล้ว
ปลาแดกเด้อ
อ้าปิ้งเนื้อบ่ได้ซอยใส่เนาะ
เอาพี่เมียซอยไปนี่
ซอยมาให้จักหน่อยแน่จิ๋ว
บ่ ไปมาซอยมา
เด้
ซอยมาจากเตะ
เอา
ซอยซอยมาจากตอน
เอานี่หมูแล้ว
เอาเอา
ให้แม่ขอกินน้ำเนี้ย
ล่ะ
อันนั้นบ่แม่นเนื้อตินะ
นี่หมูแล้ว
บ่นั่นหมูซอยมา
เนื้อหมู
โอ้เนื้อหมู
หน่อยๆแม่
เห็นแม่เหย้าซอยมาอยู่นั่นน่ะ
หมู มีหมูมีปลา
ป้าอ๋อนี่มันหน่อย
ป้าคนนั้นได้เตรียมบทอยู่
ใบตองต้องอลังการดีๆ
ไม่หยัง
ป้า
สวงน้อยบ่ได้
อันใดได้ใส่ได้ก็ได้ไปอันใดบ่ใส่ก็แล้วไป
ต้องสวงเครื่องเม็ดพุ่น
บ่แล้วบ่อยากลืมแม่ฮะเที่ยบ่อยากพลาดเนาะ
บ่จะพลาด
เตรียมงานไว้ตั้งแต่เดือนก่อนบ่ได้นี่
แม่นแม่น
ลูกหลานสิกินก็บ่ได้กินบักเขียบหน่วยเดียวถือฮอนถือสะไว้อยู่เสื่องไว้ดีดี
บักตี บักเกียบข่อย
เอามาใส่บ่ล่ะบักเขียบหน่วยน่ะ
ใช่ละเด้
ใส่อยู่ดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้ใส่
ใส่อยู่
บัก
อย่าลืมยังบ่บอก
บักแตง
ข่อยแพงบักตีบ่ซ่านยายสายกินได้ไหม
บัก บักแตงก็ซื้อมาตั้งแต่เดือนก่อนนี่พุ่น
บ่สุก
บ่สุกคือเก่าจักผู้ใดว่าว่าบ่มบักแตงสุกเนาะ
บักมี่ก็บ่สุก
บักมีก็
ยายยายสาย
เนี่ย
อันนี้กินได้ไหมอยู่หลังรถยายสาย
เรียกว่า
บักแตงไทย
สั่นถือมา
เอามาบ่มมันโอ
บักเขียบ
บักมี่ก็บ่ได้
้ย
แต่ปานนั้นก็บ่ได้ให้ร้านกินอยู่ข่อย
โอ้บักมี่ อืมโอ้เขาจะใส่บักมี่
บัดเขาล่ะสิได้กิน
แม่น
บ่ใส่ถุงยางหรอวะ
มัน
ลืม
บ่แม่นความหมายเฮามีกล้วยโอ้มีใบตองอยู่
เอามีใบตองกันยังบ่มีใบตองอันนั้นยังค่อยว่า
เฮาก็อยากเลี้ยงเอา
เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปยายบ้านนี่
ตอนนี้ใบวัตถุดิบเฮาบ่อึดบ่อยาก
นะครับพาเบิ่ง นะครับพาพี่น้องครับไปยายกันนะครับผู้ใด
เฮาก็เฮ็ดตามประเพณี
โอ้เบิ่งบักเขียบขี่แพงบ่เนาะเอาก่อนเด้อ
นำให้น้ำหน้าเฮานะครับพี่น้องนะครับ
เมี่ยงผี
อือหือ เดี๋ยวเราพี่น้องบัดอุปโต โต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  แล่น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  เบิ่งเด้อแม่เอ้ยมันสิมื่นลมเด้อ เอ้ยขี้ไข่ไหม โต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  ค่อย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  ย้ายละย้ายละย้ายละ
บ่นี่เด้อ
เอาพอไผแม่มันบานเอื้อนกันมาเอา
เด้ออีพ่ออีแม่ มาส่งแล้ว
อืม ทางไปทางมาลำบากลำบากพี่น้องมันมึน มันมึน
คอยเด้อ
ผู้นี้ต่ำกับไป
หืม เป็นคนบ่มีไฟเจ้าคนนี่ตัวนี้
ไม่จะข่อยเนี่ย
เอา ข่อยเว้าอยู่ในกระของข่อยมีอยู่มันอยู่ในกระเป๋า
มีแต่ยัน คนบ่มีไฟ
ไปดิแม่
ย้ายไปแล้วพี่น้องบ้าดตัวพี่น้อง
อีปู่อียาอีตาอียายเบิดทุกคน
ไปตะเช้าตะดึกตะดื่นอะไรกันลืม
บรรยากาศดีขนาดได้ฝนตกแล้วบัดนี้
บ่มีหอดเทียนหอดธูปพุ่นล่ะ
สาธุ พี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องพ่อไผแม่มันละบ้านนี้ เพิ่นพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ด อ่ะไอ้ธูปติดไปทางทางนี้
เอาอันเทียนตั้งเด้อไหม
ติดไป โอ้เยอะออกเยอะออกอันนั้นก็ยายคือกันเด้นะอยู่ในถุงน่ะ
ยายยายคือกันเอาเทียนมาตั้งซะก่อนนี่แม่สิตั้งเพราะได้จุดธูปเนี่ย
อืม
เรียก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 ผู้เฒ่าจะเขาไปเอาเขาโคตร ผู้เฒ่าจะเอาเขาไปเอาเขาตกแตก ไม่ออกมาเอานี่ขึ้นนะไปอย่าง
อิหยัง
ว้ายผู้ใดเอาลงล่ะ
โอ้
ท่านได้แล้วท่านแล้ว
เอา
มึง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 ยืนยืนไปเบิ่งดิไปเบิ่งน้ำยายน้อยดิ
เอา
ยุ่งกัดหน้าผากมันละ
หืม
มาเห็นขึ้นน่ะ
คลิปนี้พาพี่น้องครับเบิ่งประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องแต่ละหม่องแตกต่างบ่คือกันนะครับเอาคลิปนี้เอาไว้สามีคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ